สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินฝ่าท้าพายุณอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะไปต่อได้หรือจะพอสำนี้ครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
กลัวเดียวครับกลัวฟ้าผ่า
เปิดกันที่สนามฟุตบอลณอำเภอกุมภวาปี พวกเราก็มาบินกันที่นี่ ซึ่งวันนี้นะฮะก็ได้รับเกียรติจากพี่ปอโต้งนักบินเจ้าถิ่น รับอาสานำทริปในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ซึ่งอุปสรรคสำคัญในวันนี้ก็คือพายุฤดูร้อนไม่รู้ว่าจะทำการบินได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับ เตรียมตัวขึ้นบินกันไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้าฝนยังไม่ตกไหนๆก็มาแล้วก็ต้องขึ้นบินให้ได้ สำหรับแผนการบินในวันนี้เราตั้งใจไว้ว่าจะทำการบินชมเมืองกุมภวาปี แล้วก็บินเที่ยวชมรอบหนองหาน คิดเป็นระยะทางก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร โอเคครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาขึ้นบิน ไปแล้วครับสำหรับปอโต้สุดยอดนักบินประสบการณ์สูงจากมหานครอุดรธานีวันนี้ใช้เครื่อง Corsair พร้อมร่มสายรถสูตรหนึ่ง แอปโก เอฟ วัน และจะต่อด้วยสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนำบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาก็ไม่แตกวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมร่มเทพเจ้าสลมจูเดคารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอาละฮะเมื่อขึ้นมาแล้วก็มาชมบรรยากาศการบินฝ่าท้าพายุกันเลย ทีแรกก็คิดว่าจะมีฝนอยู่จุดๆเดียว แต่ที่ไหนได้ฮะฝนล้อมรอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย และที่สำคัญครับฝนกลุ่มใหญ่ก็มุ่งตรงมายังพื้นที่สนามกันด้วยแม่งานเข้าเลยสิครับท่านผู้ชม
กลัวเดียวครับกลัวฟ้าผ่า กลับก็ได้ครับกลับก็ได้ดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
ว้า อดเลยครับ พายุฝนฟ้าคะนองแบบนี้ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ โอกาสหน้ายังมีเสมอ งั้นก็บินชมพายุฝนอีกสักหน่อยแล้วค่อยทำการ landing นี่เลยครับด้านหน้าของเราก็คือหนองหานฝนกำลังตกหนักกันเลย
ยูฮูฝนทางนั้นเลยอุดรครับผม
เอาละฮะเข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้วครับ ฝนเริ่มเข้ามาใกล้ ลมก็จะเริ่มสงบจากนั้นนะฮะพายุฝนก็จะเริ่มเข้ามา ได้เวลา landing landing แล้วครับสำหรับพี่ปอโต้ แล้วก็ตามมาด้วยสีเล็กที่เรียกว่ากัก
ยูฮูฝนตกครับผมมันสุดยอดมากเลย
ภาพรวมในการบินวันนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้บินตามแผนแต่อย่างน้อยก็ได้ขึ้นบินก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับ